สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์กัน หรือว่าวิทยาการคำนวณนะฮะสำหรับวันนี้คุณครูแฟรงค์นะครับผมจะมาสอนในเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับการรู้จักอินเทอร์เน็ตกันนะฮะในอินเทอร์เน็ตที่มีใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือเพื่อเข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนะฮะอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้และการทำงานนะฮะและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรมนะครับผมแล้วนักเรียนจะรู้อะไรบ้างหนึ่งในการเรียนในเนื้อหาในระดับชั้นป .3 นี้จะเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะฮะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ได้ แล้วก็รวบรวมข้อมูลประมวลผลและนำเสนอข้อมูล โดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์ได้นะฮะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะครับผมพึงระวังนะฮะในการใช้อินเทอร์เน็ตนะผมไปกันเลย มีอยู่แอปพลิเคชันหรือว่ามีการ์ตูนนะแนะนำให้นักเรียนได้เรียนรู้กับอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นก่อนนะครับผมไปชมกันเลย
กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะลูก
คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
พ่อกำลังหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอยู่ลูก
หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเหรอคะ
ใช่ลูก แล้วลูกรู้ไหมว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร การใช้งานยังไง มีประโยชน์ มีโทษยังไงบ้าง
อินเทอร์เน็ตคือแหล่งค้นหาข้อมูลใช่หรือเปล่าคะ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งลูก งั้นมานั่งตรงนี้นี่ พ่อจะอธิบายเรื่องอินเทอร์เน็ตให้ฟัง อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก สามารถรับข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้ ในที่นี้อาจจะเป็นภาพ เสียง ข้อมูล หรือข้อความ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือข้อมูล นอกจากนี้อินเทอร์เน็ตยังสามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ใช้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ได้อย่างมีอิสระมากยิ่งขึ้น สำหรับประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตก็คือ 1. แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็ว 2. สืบค้นข้อมูลจากทั่วโลกได้ง่าย 3. ให้ความบันเทิง เช่น ฟังเพลง ดูวิดีโอ 4. ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เราเรียกว่าอีเมล เพื่อให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้น 5. พูดคุยผ่านจอภาพโดยใช้แป้นพิมพ์ ไมโครโฟน หรือกล้องที่เรียกว่าเว็บแคม 6. ติดต่อซื้อขายสินค้าได้อย่างสะดวก เห็นประโยชน์เยอะอย่างนี้ เราก็ต้องเลือกรับแต่ด้านดีๆ นะจ๊ะพลอย เพราะว่าในปัจจุบันคนมักนำอินเทอร์เน็ตไปใช้ในทางที่ผิด ทำให้เกิดโทษได้
ค่ะ พลอยจะจำไว้ค่ะ แล้วโทษของอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างคะพ่อ
โทษของอินเทอร์เน็ตมีอย่างนี้ลูก 1. อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ เราจะควบคุมให้มีแต่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะทำได้ยาก 2. มีข้อมูลไม่ดีเผยแพร่จำนวนมาก 3. ผู้ใช้อาจจะถูกหลอกลวงจากผู้ไม่หวังดีได้ง่าย 4. ไม่สามารถปิดกั้นข้อมูลบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเด็กได้ 5. ข้อมูลบางอย่างไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริง ทำให้ผู้ใช้ได้รับข้อมูลที่ผิด
แล้วเรามีคอมพิวเตอร์อย่างเดียวก็สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เลยใช่ไหมคะพ่อ
มันต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยลูก ก็คือ 1. คอมพิวเตอร์ 2. โมเด็ม 3. หมายเลขโทรศัพท์ 4. เครือข่ายของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต 5. โปรแกรม Internet Explorer ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ เป็นโปรแกรมที่มีมากับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องอยู่แล้ว
แค่นี้เราก็เข้าอินเทอร์เน็ตได้แล้วใช่ไหมคะพ่อ
ยังจ้ะลูก เราต้องมีเว็บไซต์อีกอย่างหนึ่งจ้ะ เว็บไซต์ก็คือ แหล่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลเอกสารสำหรับเผยแพร่ของแต่ละบริษัท หรือแต่ละบุคคลที่เป็นเจ้าของ เว็บไซต์หนึ่งจะมีเว็บเพจเป็นหน้าหลัก เพื่อเชื่อมโยงไปยังเว็บเพจอีกหลายๆ เว็บเพจที่แสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆ นำเสนอได้ทั้งภาพ เสียง และข้อความ โดยผู้เป็นเจ้าของจะเป็นผู้นำเสนอและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อมูลเอง ส่วนการใช้งานก็ทำได้โดยใช้โปรแกรม Internet Explorer ที่เป็นเบราว์เซอร์ไงลูก
แล้วคำว่าลิงก์ล่ะคะคุณพ่อ
ลิงก์ก็คือการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือรูปภาพที่สามารถเชื่อมโยงไปยังรายละเอียดต่างๆ ในเว็บไซต์ เวลาเราเลื่อนเมาส์ไปวาง ลูกศรก็จะเปลี่ยนเป็นรูปมือจ้า การใช้งานอินเทอร์เน็ตเบื้องต้น เราก็จะมาเริ่มที่โปรแกรม Internet Explorer หรือที่เรียกสั้นๆ ว่า IE โปรแกรมนี้เป็นเบราว์เซอร์ที่มีมาพร้อมกับ Microsoft Windows จะมีเทคนิคการใช้เบื้องต้นอย่างนี้ลูก 1. ปุ่ม Back ใช้สำหรับย้อนกลับไปหน้าที่ผ่านมาแล้ว 2. ปุ่ม Forward ใช้สำหรับเปลี่ยนหน้าต่อไปหลังจากที่ย้อนกลับมา 3. ปุ่ม Stop ใช้สำหรับหยุดการโหลดข้อมูลในหน้าเว็บเพจนั้น 4. ปุ่ม Refresh ใช้สำหรับการเรียกโหลดข้อมูลหน้าเว็บเพจใหม่อีกครั้ง 5. ปุ่ม Home ใช้สำหรับกลับไปหน้าแรก หรือกลับไปที่ URL ที่ตั้งไว้เป็นหน้าแรก 6. ปุ่ม Search ใช้สำหรับค้นหาเว็บไซต์ 7. ปุ่ม Mail ใช้สำหรับการรับหรือส่งอีเมล 8. ปุ่ม Print ใช้สำหรับการพิมพ์หน้าเว็บออกทางเครื่องพิมพ์
ร่วมด้วยช่วยคิด
เด็กๆ ลองช่วยกันนึกดูซิว่า กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตกิจกรรมใดบ้างที่เด็กๆ เคยพบเห็นมาที่เป็นประโยชน์และเป็นโทษ ลองยกตัวอย่างมาสัก 3 ข้อนะ
โอเคนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคลิป เป็นการเรียนรู้หรือว่าคลิป ในการอธิบายถึง อินเทอร์เน็ตนะฮะ อินเทอร์เน็ตนี้มันเป็น เหมือนกับว่าเครือข่ายที่มันมีขนาดใหญ่เชื่อมต่อกันทั่วโลกนะฮะ จากอีกที่หนึ่งจากเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก่อนแล้วก็ยังมีการใช้ อินเทอร์เน็ตด้วยคู่มือต่างๆในคลิปวิดีโอนั้นก็มีการสอนอยู่นะฮะ แต่ทีนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเครือข่าย เครือข่ายคอมพิวเตอร์กัน เครือข่ายคอมพิวเตอร์ ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์นี้ แน่นอนแหละมันต้องมีสื่อ การส่งรับข้อมูลกันผ่านระบบ การ ต่างๆ โดยจะใช้เป็นทั้งแบบระบบที่มีสาย เขาเรียกว่าระบบแลนหรือจะส่งผ่านแบบ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ได้เช่นกัน ทีนี้ระบบเครือข่ายก็จะส่งในลักษณะที่เป็นข้อมูลที่เป็นแบบ ข้อความตัวอักษร เป็นรูปภาพ เป็นคลิปวิดีโอ เป็นเสียงเนี่ย ก็สามารถส่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้เช่นกันนะครับ โดยส่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็จะทำการรับส่ง รับ แล้วเราก็สามารถแชร์ไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้เช่นกันในลักษณะอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นการส่ง ข้อมูลไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นี้ก็คือระบบที่มีการนำเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ 2 เครื่องขึ้นไปมาทำการเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถทำงานและแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะยกตัวอย่างเช่น รวมถึง ยกตัวอย่างเช่น การใช้เครื่องปรินเตอร์ร่วมกันมีเครื่องปรินเตอร์อยู่ 1 เครื่องนะสมมุติในสำนักงานหรือว่าในบ้านของนักเรียน แล้วมี เครื่องคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องอยู่ ทีนี้เราจะใช้คอมพิวเตอร์ อีกเครื่องหนึ่งในการ <coughs> ทั้ง 2 เครื่องนี้ ใช้ปริ้นงานโดยใช้เครื่องปรินเตอร์เครื่องเดียว เราก็จะทำยังไงล่ะ ให้ทั้ง 2 เครื่องนี้สามารถใช้เครื่องปรินเตอร์ร่วมกันได้ โดยไม่ต้อง เอาเสียบเข้าเสียบออกนะ เสียบสาย USB เครื่องปรินเตอร์จากเครื่องหนึ่งเมื่อเครื่องหนึ่งปริ้นเสร็จแล้ว อีกเครื่องหนึ่งจะปริ้นอีกก็ต้องถอดออกจากอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็มาเสียบอีกเครื่องหนึ่งทีนี้ก็คือ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกก็คือให้มันเสียบอยู่ในเครื่องนั้น แต่เราสามารถแชร์ เครื่องปรินเตอร์นี่ ทำงานร่วมกันกับคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องได้นะฮะ และ อีกอย่างหนึ่งคอมพิวเตอร์ก็สามารถแชร์ข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้ดึงข้อมูลใช้ข้อมูลร่วมกันได้เช่นกันนะครับผม นอกจากนี้ระบบเครือข่ายยังอำนวยความสะดวกในการดูแลและจัดการระบบได้จากที่เดียวกันด้วยนะ ผู้ดูแลระบบหรือเขาเรียกว่าแอดมินนะแอดมินเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบแก้ไขคอมพิวเตอร์ นะสามารถเข้าไปตรวจสอบและแก้ไขคอมพิวเตอร์อีกเครื่องอื่นๆได้โดยทำงานอยู่อีกเครื่องของตัวเองสมมุติเครื่องนี้เป็นเครื่องที่อยู่ในวงแลนเขาเรียกว่าอยู่ในวงเครือข่ายเดียวกัน เครื่องนี้เป็นแอดมินสามารถเข้าไปดูข้อมูลในอีกเครื่องหนึ่งนี้ได้ เครื่องนี้ได้เช่นกันแต่ข้อมูล จากสมมุติจากเครื่องนี้จะเข้าไปดูอีกเครื่องหนึ่งนี้ได้ต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะฮะและกำหนดสิทธิ์ให้สามารถเข้าไปดูข้อมูลอีกเครื่องหนึ่งได้นะเขาเรียกว่าลักษณะนี้เป็นการ เข้าไปดูในวงแลนเดียวกันหรือว่าเป็นแอดมินนะเข้าไปตรวจสอบเครือข่ายต่างๆได้ นะฮะ <coughs> ทีนี้เรามาดูเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้วยกันจะมีอยู่ด้วยกัน4ประเภทแบ่งออกเป็นอยู่4ประเภทด้วยกันประเภทที่1คือเครือข่ายส่วนบุคคล เครือข่ายส่วนบุคคลนี้ก็คือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษย่อมา ก็คือ Personal Area Network ย่อ3ตัวอักษรนะก็คือ PAN นะ PAN PAN นะฮะ Personal Area Network ก็คือเครือข่ายส่วนบุคคลเครือข่ายส่วนบุคคลนี้ ในลักษณะอย่างนี้นะฮะ เครือข่ายส่วนบุคคลเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่ออุปกรณ์เคลื่อนที่ส่วนบุคคลที่มีความทันสมัยเช่นแล็ปท็อป สมาร์ทโฟนแท็บเล็ต อาจจะมีสายหรือไม่มีสายก็ได้นะการเชื่อมต่อ เครือข่ายเฉพาะโดยมีระยะไม่เกิน1เมตร เช่น การถ่ายโอนข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ หรือว่าถ่ายโอนข้อมูลจากมือถือลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะเขาก็จะใช้วิธีลักษณะนี้ในการเชื่อมต่อเครือข่าย นะครับ ต่อไป เครือข่ายต่อไปคือเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เครือข่ายท้องถิ่นหรือว่า local area network หรือว่า LAN นะ LAN LAN เป็นเครือข่ายระยะใกล้ คือการเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆในอาคารสำนักงานเดียวกัน นะอาคารที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ระบบเครือข่ายท้องถิ่นเนี้ยจะช่วยให้ติดต่อกันได้สะดวกยิ่งขึ้น ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆในการเชื่อมต่อปรินเตอร์ร่วมกันเป็นต้นนะฮะ ก็ใช้ระบบนี้ ลำดับต่อไป เครือข่ายระดับเมือง Metropolitan Area Metropolitan Area Network หรือว่า MAN ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใหญ่ขึ้นมาจาก LAN ขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นเครือข่ายระดับกลาง เครือข่ายระดับกลางและ เครือข่ายระดับกลาง ใช้ภายในเมืองหรือจังหวัดที่ใกล้เคียงกัน เช่นระบบเคเบิลทีวีท้องถิ่น ที่มีสมาชิกตามบ้านทั่วไป เราสามารถดูกันอยู่ทุกวันนี้ก็จัดเป็นระบบเครือข่ายแบบ MAN นะฮะ จะเป็นระบบเมือง ลักษณะนี้ ต่อไประบบระดับประเทศหรือว่าเครือข่ายระดับประเทศ Wide Area Network หรือว่า WAN นะฮะ เป็นเครือข่ายที่ระยะไกล พื้นที่ที่ห่างไกลกัน ติดตั้งบริเวณกว้าง มีสถานีหรือจุดเชื่อมต่อมากมาย มากกว่าแสนจุด ใช้สื่อกลางหลายชนิด เช่น ระบบคลื่นวิทยุ ใช้ดาวเทียมด้วย เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่อไปทั่วโลกเลย ระบบนี้จะเป็นระบบที่ใช้ลิงก์ข้อมูลที่อยู่กันไกลระหว่างทวีปประเทศนะใช้กัน <coughs> ยกตัวอย่างเช่นการเอามาใช้ในเรื่องของทางด้านการแพทย์นะการผ่าตัดผ่านสัญญาณ 4G เนี่ยอันนี้ก็ใช้ในระบบนี้เช่นกัน ระบบ WAN ผ่าตัดผ่านระบบ 4G คือคุณหมอเนี่ยอยู่ที่อเมริกาสามารถผ่าตัดคนไข้ที่ไหนก็ได้ ทั่วทุกมุมโลก แต่ณปลายทางนั้นก็จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสถียรและความเร็วสูงและแรงด้วยนะถึงจะสามารถควบคุมหรือว่าวิดีโอคอลกันแบบไม่มีสะดุดไม่ delay นะฮะจะเห็นได้จากวิวัฒนาการก็คือคุณหมอผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ก็เปรียบเสมือนเป็นมือของคุณหมอเลย คุณหมอก็ควบคุมอยู่ที่ปลายทาง แล้วก็ใช้บังคับหุ่นยนต์เนี่ยทำการผ่าตัดนะบายพาสหัวใจเนี่ยก็นำมาใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะครับโดยที่คุณหมอไม่ต้องบินมายังปลายทางเพื่อมาทำการผ่าตัดเองนะฮะก็ลดระยะเวลาย่นค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะครับผมต่อไปองค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์องค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นี่เครือข่ายคอมพิวเตอร์นี่จะต้องมีทั้งผู้รับและก็ผู้ส่ง และสื่อในการนำสัญญาณเนี่ยองค์ประกอบหลักๆของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในเบื้องต้นน่ะมีดังนี้นะครับหนึ่งเลย อุปกรณ์ที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์คืออะไรฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ที่จับต้องได้ จับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่นเมาส์คีย์บอร์ด อะไรอะรีโมทนะ อะไรอีก เมาส์คีย์บอร์ด พวกเนี้ยที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้อุปกรณ์ device ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์ปรินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นฮาร์ดแวร์ ทีนี้องค์ประกอบหรือว่าฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อเครือข่ายเข้ากับคอมพิวเตอร์นี่หลักๆก็จะมีก็คือก็จะเป็นพวกการ์ดแลนนะการ์ดแลน แล้วก็ hub switching พวกเนี้ยเป็นการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ ต่อไป 2 ก็คือจะเป็นซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ในที่นี้ก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการควบคุมการจัดการเกี่ยวกับสื่อที่สามารถทำงานร่วมกับ Windows ร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้ก็จะเป็นพวกระบบปฏิบัติการนะฮะ Windows ต่างๆ OS ต่างๆ ระบบปฏิบัติการ Operating System พวกนี้นะฮะ ใช้ในการควบคุม เชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เข้าด้วยกัน อันต่อไปก็คือสื่อหรือว่า ตัวกลางนำข้อมูลก็คือ media ยกตัวอย่างก็คือ media ในที่นี้ก็คือสายเคเบิลต่างๆ พวกสายแลนต่างๆ นักเรียนจะสังเกตเห็นทุก มันจะเป็นสายสีขาวๆอะที่ต่อเข้ากล่องโมเด็มเขาเรียกว่ากล่องเราเตอร์เข้าเครื่องก่อน แปลงสัญญาณจากสัญญาณไฟฟ้า อินเทอร์เน็ตมาแล้วก็เข้าสู่ตัวเครื่องเราเตอร์เราเตอร์ก็จะทำการกระจาย สัญญาณอินเทอร์เน็ต จะเป็นในรูปแบบของ Wi-Fi นะออกมาที่นักเรียนได้ใช้อยู่ในทุกวันนี้นะก็จะใช้ลักษณะนี้ แต่ทีนี้ สายเคเบิลต่างๆ นี้ที่นำมาใช้ในการเชื่อมต่อกับสายเคเบิลเนี่ย มีมากมายหลายชนิดด้วยกันนะตามต้องการสายที่ สามารถส่งข้อมูลด้วยความเร็วมากๆเนี่ย เขาจะเรียกว่าสายใยแก้วนำแสงนะพวกนี้เดินทางด้วยแสง ซึ่งมันเร็วกว่าเดินทางด้วยกระแสไฟฟ้า ที่เป็นสาย แบบเก่าๆนะสาย <coughs> ไฟเก่าๆ ก็จะเป็นสายใยแก้วนำแสงที่นำมาใช้นะด้วยความเร็ว เขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ต fiber optic นักเรียนคงเคยได้ยินเนาะนะครับตรงส่วนนี้นะ <coughs> ทีนี้เรามาดูว่าฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์แตกต่างกันอย่างไร ขออธิบายก่อนเลยว่าฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ที่จับต้องได้ มองเห็นเป็นรูปเป็นร่าง พวก อะไรอะ เมาส์มีอะไรอีก มีคีย์บอร์ด speaker headphone อะไรสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟน ปรินเตอร์นะพวกเนี้ย นะ โปรเจคเตอร์iPad อะไรพวกนี้นะนั่นคือฮาร์ดแวร์นี่ในอุปกรณ์เหล่านี้นะครับแล้วซอฟต์แวร์ล่ะซอฟต์แวร์คือโปรแกรม ที่ จับต้องไม่ได้ ทำไมถึงว่าจับต้องไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีรูปร่าง ที่เราสามารถจับต้องที่เห็นอยู่เขาว่าเป็นรูปธรรมได้แต่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ อยู่ในคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ ถูก พัฒนาและสร้างขึ้นมาเขียนขึ้นมาเพื่อมาใช้งานโดยเฉพาะเขาเรียกว่าโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์เอามาใช้นะ มีอะไรบ้างไปดูนี่ ก็จะมี Microsoft Word ที่ตัวย่อที่เป็นรูป W นี่ W อันนี้ล่ะ ตัว P PowerPoint นะLine พวกนี้แอปพลิเคชันต่างๆ Grab Google Chrome พวกนี้ ต่างๆนี้เขาเรียกว่ามันคือซอฟต์แวร์หรือว่าแอปพลิเคชันถ้าอยู่ในโทรศัพท์ก็จะเรียกว่าแอปพลิเคชันนะฮะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูซิว่าแอปพลิเคชันที่มียอดดาวน์โหลดมากที่สุดเสียอันดับแรกเรามาเล่นเกมลองทายกันดู มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างไปดูกันเลยอันนี้ข้อมูลจากเว็บไซต์อันนี้นะฮะคือ อะไรเนี่ย ครูก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> เอาไปดูกันเลยตัวแรกนักเรียน ทาย10ตัวแรกจะมี สิ่งที่อยู่ในใจทายไว้ได้ถูกต้องหรือเปล่าตัวแรกไปเลย TikTok แอปพลิเคชัน TikTok ตอนนี้ฮิตมากนะเป็นแอปพลิเคชันที่มาแรงที่สุดในเจนนี้เทรนนี้นะครับผมดาราก็เล่นเยอะนะแถม เข้าง่ายด้วย มีถ้าเราเข้าไปแอปพลิเคชันที่มันแบบดูให้มันมีประโยชน์มีสาระมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับในแอปพลิเคชันนี้มีการเรียนการสอนสิ่งต่างๆอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ว่ามีแต่ ทำคลิปไวรัลต่างๆนะมันมีประโยชน์อยู่เช่นกันนะฮะอันต่อไปอันดับที่2แอปพลิเคชัน Zoom ทำไมแอปพลิเคชัน Zoom ถึงมาแรง เพราะตอนนี้นะ work from home อะไรก็ตาม อยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะ ประชุมก็ใช้ Zoom เรียนออนไลน์ Zoom นะ อะไรก็มันก็เลยแบบ มี การดาวน์โหลดมากนะก็เลยมาเป็นอันดับ2นะครับผมอันดับต่อไป WhatsApp WhatsApp นี้บ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมแต่มันติดเทรนด์ นะติดเทรนด์ นะประเทศจีนใช้เยอะ คนประเทศจีนนี่เยอะมากนะการดาวน์โหลดก็เลยเยอะทำให้เขาติดเทรนด์ขึ้นมาหนึ่ง มาเป็นอันดับ3เลย อันดับต่อไปอันดับที่4 Facebook Facebook ร่วงลงมาจากเมื่อก่อนนี้อยู่อันดับต้นๆอันดับที่ 1 เลย ตอนนี้ร่วงลงมาเป็นอันดับ 4 แล้ว Facebook นะฮะ เป็นสื่อแอปพลิเคชันโซเชียลนะฮะ อันต่อไป Facebook Messenger Facebook Messenger อันดับ 5 นะ อันดับต่อไปอันดับที่ 6 Instagram Instagram ก็ร่วงลงมาแล้ว ต่อไป Google Meet นะ Google Meeting นะพวกเนี้ย อันนี้แอป Google นี้เป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการประชุมนะ เพื่อใช้ในการประชุมนะ อันนี้ใช้ฟรีนะครับผม Google Classroom Google Classroom นี่ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อนี่แหละครับ การเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงโควิด YouTube YouTube อันดับ 9 อันดับสุดท้าย Microsoft Teams นะฮะ Microsoft Teams Microsoft Teams นี้ก็จะคล้ายๆกับ Zoom นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ประชุมผ่านทางไกลผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชัน4อันดับนี้ไม่มี LINE นะ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์อะไรแซมอะไรนี่แหละครับ ทีนี้เว็บไซต์เขาอาจจะรวบรวมในข้อมูลในมุมมองของเขาก็เป็นได้ ถ้าเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งก็อาจจะมี LINE เข้ามาด้วยก็ได้นะฮะใน 10 อันดับนี้ ทีนี้หลังจากนี้ไปก็คือให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในระบบ Smart School นะฮะ จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำไปฝึกไปทดลองทำและวิเคราะห์ดูจากที่เรียนมา นักเรียนสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมวิเคราะห์แยกแยะออกได้ไหมว่าแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าเครือข่ายต่างๆเนี่ยนักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหนที่เรียนผ่านไปนะหรือว่าเรียนไม่ทันหรือยังไงก็สามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังกลับไปได้นะฮะสำหรับวันนี้ครูแฟรงก์ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะฮะขอให้พวกเราเข้าไปทำแบบทดสอบตรงนี้ให้เรียบร้อยนะฮะอย่าลืมทำเสร็จแล้วกดตรวจทานแล้วกดส่งด้วยมันจะต้องกด2ครั้งนะครับถ้ากดครั้งเดียวนี้ถือว่ายังไม่เสร็จนะลูก กดไปจนกว่าปุ่มส่งงานนี้มันหายไม่มีให้กดแล้วมันมีขึ้นข้อความว่าส่งงานสำเร็จแล้วนะครับนั่นจะถือว่าเป็นการส่งงาน 100% ถึงครู 100% ครูจะได้ตรวจให้ทันทีจะได้ตรวจได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ